ผมอยากจะหยิบยกเรื่องเล่าบทหนึ่งที่ถูกบันทึกโดยอิหม่ามมุสลิม นะครับ ซึ่งรายงานจากท่านตาบีอีนท่านหนึ่งท่านอุซัยดบินจาบิร นะครับเรื่องราวนี้เป็นการบอกให้รู้ว่า คนคนหนึ่งที่ท่านนบีบอกว่าเมื่อใดก็ตามที่เขา ขออภัยโทษเขาขอดุอา ดุอาของเขาจะถูกตอบรับ เป็นคนที่ท่านอุมัรตามหา ฉะนั้นพี่น้องครับ มาฟังกันว่าเรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวอะไร บางครั้งเราไม่สามารถที่จะ วัดกันได้ว่าบุคคลที่เขาแต่งกายธรรมดาทั่วๆไปเนี่ยแต่เขาระหว่างเขากับอัลลอฮ์เป็นคนที่มีเกียรติบางทีเขาอาจจะไม่ได้เป็นคนรู้จักในหมู่ผู้คนมากมายไม่ได้มีเกียรติในสถานะทางสังคมแต่ระหว่างเขากับอัลลอฮ์ เขาเป็นคนที่ยิ่งใหญ่มาก พี่น้องครับ ตาบีอีนท่านนี้เป็นตาบีอีนชั้นอาวุโส ชื่อว่าตัลอูเวส อัลกอรนี ตัลอูเวสบิลอามิร เป็นคนที่ เข้ารับอิสลามในยุคของท่านนบีแต่ไม่ได้เห็นท่านนบี นะครับซึ่งต่างกับซอฮาบะห์นะครับตาบีอีนชั้นอาวุโสเนี่ยไม่ได้เห็นท่านนบีแต่อีมานศรัทธาอยู่ในช่วงที่ท่านนบียังมีชีวิตอยู่ นะครับ ท่านอูเวสบิลอามิรนั้นเป็นคนเยเมน อยู่ในเผ่ามุรอด มาจากตระกูลกอรัน นะครับมาจากตระกูลกอรัน หะดีษบทนี้ท่านอุซัยรบินจาบิร ได้เล่าเอาไว้ซึ่งอยู่ในบันทึกของอิหม่ามมุสลิม ปรากฏว่าท่านอุมัรเนี่ย นะครับ ตอนนั้นเนี่ยชาวเยเมนเนี่ยนะครับเวลาก็จะมาร่วมรบกับอิสลามนะครับร่วมรบกับอิสลามเนี่ยก็จะมีกองทัพ นะครับเสริมเดินทางมาจากเยเมนทุกครั้งที่กองทัพจากเยเมนเดินทางมาถึงเนี่ย ท่านอุมัรก็ถามว่าอัฟีกุมอูเวสบิลอามิร มีอูเวสบิลอามิรอยู่หรือไม่ เพราะอะไรที่ท่านอุมัรถึงต้องถามหาผู้ชายคนนี้ ไม่ใช่ซอฮาบะห์นะครับเป็นตาบีอีนชั้นอาวุโส นะครับ ฉะนั้น ปรากฏว่าครั้งแล้วครั้งเล่าท่านอุมัรก็พยายามตามหาผู้ชายคนนี้ แล้วก็ท่านอุมัรก็เลยไปเจอ ฮัลอันตะอูเวสบินอามิร ท่านคือชายที่ชื่อว่าอูเวส บินอามิรหรือไม่ ผู้ชายคนนี้ก็ตอบว่าใช่ ก็ละมินมุรอดท่านมาจากเผ่าตระกูลคือเผ่าของมุรอดใช่ไหม แล้วก็มาจากตระกูลของกอรัน อุเวสก็บอกว่าใช่ และอุมัรก็ถามต่ออีกว่า ฟะกานะบิกะบะรอสฟะบะเราะตะมินฮุอิลลาเมาดิอะดิรฮัม อุมัรก็ถามต่อว่าแต่ก่อนเนี่ยท่านเนี่ยเคยเป็นโรคด่างขาวใช่ไหม แต่ตอนเนี้ยมันหายไปแล้วคือโรคด่างขาวเนี่ยด่างขาวเนี่ยมันหายไปแล้วเว้นแต่จะมีอยู่จุดหนึ่งบนร่างกายของท่านนั้น ซึ่งไม่สามารถที่จะหายได้นะครับเป็นจุดเท่ากับ เหรียญดิรฮัม ก็ละนามอุเวสก็บอกว่าใช่ แล้วท่านอุมัรก็ถามต่ออีกว่า ละกะวาลิดะ แล้วท่านยังมีแม่อยู่หรือไม่ อุเวสก็ตอบว่านาม แม่ก็ยังมีชีวิตอยู่กับฉันยังใช้ชีวิตอยู่กับฉัน พอท่านอุมัรแน่ใจว่า ชายคนนี้ที่ท่านตามหานั้น เป็นอูเวสบินอามิดจริงๆอันเนื่องมาจากว่าอะไรท่านอุมัรก็ยังไม่แน่ใจว่าเป็นอูเวสบินอามิดหรือไม่ก็เลยถามถึงลักษณะว่ามาจากเผ่านี้หรือไม่ยังมีแม่หรือไม่เคยเป็นโรคด่างขาวแล้วก็มันหายไปแล้วยกเว้นแค่เพียงเท่ากับเหรียญดิรฮัม พอท่านอุมัรถามถึงลักษณะเช่นนี้ แล้วก็มั่นใจว่านี่คืออูเวสที่นบีเคยบอกเอาไว้ แล้วท่านอุมัรก็เลยบอกว่าซะมิอตุรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะกูล อุมัรก็เลยบอกว่าฉันได้ยินท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ายะตีอะลัยกุมอูเวส อิบนุอามิร มาอัมดาดินอะฮลินยะมัน บอกว่านบีเคยบอกกับฉันบอกว่าจะมี คนคนหนึ่ง นะครับในหมู่ของพวกท่านเนี่ยแหละ ที่ชื่อว่าอูเวสบินอามิรเนี่ยจะมากับเผ่ายะมันมาจากเผ่ามุรอดนะครับตระกูลกอรอน กานบีฮีบารอส เขาเคยเป็นโรคด่างขาวและอัลลอฮฺตะอาลาก็ให้เขาได้หายจากโรคนี้เว้นแต่มีเพียงจุดเดียวเท่านั้นเท่ากับเหรียญดิรฮัมและเขายังมีแม่อยู่ นะครับฮุวะบิฮาบัรรุน และชายคนนี้เป็นคนที่รักแม่มากทำความดีต่อแม่อย่างมากมาย นะครับทำความดีต่อแม่เนี่ย นะครับจนกระทั่งท่านนบีถึงเอ่ยพูดถึงความดีของท่านอูเวส นะครับหากว่าผู้ชายคนนี้นบีบอกเราอักซามะอัลลอฮ์ ละอาบัรเราะ อุมัรเนี่ยพูดให้อูเวสฟังว่าฉันเคยฟังจากท่านนบี นะครับแล้วอุมัรก็บอกว่าจากสิ่งที่ท่านนบีพูดว่าเมื่อใดก็ตามที่เขาสาบานหรือเขาขอดุอาสิ่งใดก็แล้วแต่สิ่งนั้นอัลลอฮ์จะตอบรับ และนบีก็ยังกำชับกับท่านอุมัรบอกว่าฟะอินิสตะตอตะอัยยัสตักฟิรละกะฟัฟอัล หากว่าเป็นไปได้ หากว่าเจ้าสามารถคืออุมัรเนี่ยหากว่าเจ้าสามารถที่จะพบเจอเขา นะครับให้เขาช่วยขอดุอาให้อภัยกับท่านอุมัร หมายถึงว่าท่านนบีสั่งนะครับถ้าเจออูเวสเมื่อไหร่หากว่าท่านสามารถทำได้ให้เขาเนี่ยช่วยขออภัยโทษให้กับท่านด้วย ฟัสตักฟิรลีฟัสตักฟะรละ และเมื่ออูเวสได้ยินการเล่าเรื่องจากท่านอุมัร อูเวสก็เลย ขออภัยโทษให้กับท่านอุมัร นะครับขออภัยโทษให้กับท่านอุมัรหะดีษวันนี้ไม่ได้หมายความว่า อูเวสจะประเสริฐกว่าท่านอุมัรแน่นอนว่าซอฮาบะห์นั้นประเสริฐกว่าตาบีอีนอยู่แล้วแต่เป็นในแง่ของอะไรครับในแง่ของความดีของคนคนหนึ่งที่นบีพูดถึง นะครับว่าเมื่อใดก็ตามที่เขาสาบานเขาขอดุอาอัลลอฮ์จะตอบรับ กับเขาอย่างแน่นอนซึ่งเป็นคำพูดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอุมัรก็เลยเจอท่านอูเวสแล้วก็เล่าเรื่องราวให้ฟังแล้วขอให้อูเวสนั้นขออภัยโทษให้กับฉันก็คือให้ท่านอุมัร พี่น้องครับแล้วท่านอุมัรก็บอกว่าไอ้นะตุริด เจ้าจะไปไหน ก็ละอัลกูฟะฉันจะเดินทางไปยังเมืองกูฟะประเทศอิรักในปัจจุบัน แล้วท่านอุมัรก็บอกกับท่านอูเวสบอกว่าเอาไหม ฉันจะแจ้งเรื่องราวนี้ให้กับเจ้าเมืองกูฟะรับทราบ เพื่ออะไรครับเพื่อต้องการที่จะคอยดูแลความต้องการของอูเวส ในการใช้ชีวิต แต่ปรากฏว่าพี่น้องครับท่านอูเวสก็บอกว่าอากูนูฟีกบรออินนาสอะฮับบุอิลัยยะ ฉันไม่ได้ปรารถนาที่จะเป็นคนรู้จักของบุคคลในเมืองนั้นๆฉันแค่อยากจะใช้ชีวิตเป็นปุถุชนธรรมดาทั่วๆไป และสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ฉันรักมากที่สุด ความสันโดษความสมถะ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่นบีบอกว่าเมื่อใดก็ตามที่เขา ยกมือขอดุอาเมื่อนั้นแหละดุอาของเขาจะถูกตอบรับแต่พี่น้องครับ ท่านอูเวสบอกว่าฉันขอเป็นคนธรรมดาพอแล้ว ไม่ต้องการเป็นที่รู้จักของผู้คนทั้งหลายในเมืองคูฟะห์ นะครับปรากฏว่าในปีถัดมา ในปีต่อมาเนี่ย ซึ่งอยู่ในช่วงเทศกาลฮัจญ์ มีบุคคลหนึ่งที่อยู่ในเผ่าตระกูลชั้นผู้นำจากเมืองคูฟะห์ก็เดินทางมาประกอบพิธีฮัจญ์ หรืออีกรายงานบอกว่าคนคนหนึ่งที่เคยพบเจอท่านอูเวสและเคยเยาะเย้ยท่านอูเวส และมาพบเจอกับท่านอุมัร อุมัรก็เคยถามว่าอูเวสเป็นอย่างไรบ้าง นะครับอูเวสเป็นอย่างไรบ้างอุมัรก็ถามถึง สภาพของการเป็นอยู่ของเขา ไอ้ผู้ชายคนนี้ก็บอกว่า ฉันทิ้งให้เขาอยู่ในบ้านร้างๆบ้านเก่าๆนะครับมีอาหารการกินแค่ความจำเป็นเท่านั้น พอเป็นเช่นนั้นพี่น้องครับท่านอุมัรเนี่ยรู้ว่าไอ้คนบุคคลเนี่ยที่ท่านเจอที่มาจากเมืองกูฟะเนี่ยเป็นคนที่เคยเยาะเย้ยท่านอูเวสดูถูกท่านอูเวสนะครับบอกว่าเขาให้เขาอยู่แค่เพียงไม้บ้านเล็กๆนะครับ มีอาหารเสื้อผ้าเฉพาะความจำเป็นเท่านั้น ท่านอุมัรก็เลย พูดหะดีษ ที่ท่านนบีพูดให้ฟังให้กับผู้ชายคนนี้ฟังที่มาจากเมืองคูฟะ เล่าให้ฟังหมดเลย นะว่านะครับเป็นผู้ชายที่มีแม่อยู่นะครับเมื่อใดก็ตามที่เขาขออภัยโทษอัลลอฮฺตะอาลาก็จะรับดุอาของเขา พอเป็นเช่นนั้นพี่น้องครับผู้ชายคนหนึ่งที่เคยเยาะเย้ยดูถูกท่านอูเวส เดินทางกลับจากฮัจญ์ ไปหาท่านอูเวสเลย นะครับ โดยที่ไม่พูดอะไรไปหาแล้วก็บอกว่า อิสตักฟิรลี อิสตักฟิรลีอูเวส ช่วยขอดุอาอภัยโทษให้ฉันหน่อย และท่านอูเวสก็แปลกใจท่านเพิ่งเดินทางกลับมาจากการทำฮัจญ์การทำฮัจญ์เนี่ยเป็นการญิฮาดการเดินทางไปสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการยืนอยู่ที่ทุ่งอาราฟะห์ดุอาของเขาจะถูกตอบรับไม่มีอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ดีไม่กว่าการเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์แล้วท่านจะมาให้ฉันขออภัยโทษ มันเป็นเรื่องที่มัน ไม่สมเหตุสมผล และผู้ชายคนนี้ก็ยังยืนกราน นะครับไม่ไปไหนบอกว่าอิสตักฟิรลี เวส ช่วยขออภัยโทษให้ฉันนะ แล้วท่านอูเวสก็ยังพูดอีกว่าท่านเพิ่งเดินทางกลับมาจากการทำฮัจญ์จะมาให้ฉันขออภัยโทษได้ยังไง ไปไปมามาพี่น้องกับท่านอูเวสนึกออก นะครับก็เลยถามว่าท่านไปเจอกับท่านอุมัรมาใช่ไหม ก็บอกว่าใช่ฉันไปเจอกับท่านอุมัรมา อูเวสก็เลยเข้าใจแล้วว่าผู้ชายคนนี้จะไม่ไปจากฉันจนกว่าเขาจะได้รับการดุอาจากฉันให้ขออภัยโทษให้กับเขา พี่น้องครับ จนกระทั่งว่าฟัสตัฆฟะรละอูเวสก็เลยขอดุอาอภัยโทษให้กับเขา และตอนที่อยู่ในเมืองคูฟะห์ผู้คนก็ต่าง รู้ถึงสิ่งที่เขา ได้รับสถานะ จากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าเป็นบุคคลที่อัลลอฮ์จะตอบรับดุอาผู้คนก็ต่างหลั่งไหลเข้ามาจนกระทั่งว่าท่านอูเวสรีบเดินทางออกจากเมืองคูฟะห์ไป นะครับรีบเดินทางออกจากเมืองคูฟะห์ไป พี่น้องครับ เราได้อะไรจาก เรื่องราวที่ผมเล่าให้พี่น้องฟัง ประการสำคัญเลยพี่น้องครับ หนึ่งในสิ่งสำคัญของพวกเราก็คือ จะต้องขอดุอาอภัยโทษให้กับพี่น้องของเรา นอกจากขอให้ตัวเองแล้วครอบครัวแล้วขอให้พี่น้องมุสลิมทั้งหลายได้รับการอภัยโทษ สอง หนึ่งในบุคคลที่อัลลอฮ์จะตอบรับดุอาคือบุคคลที่ปรนนิบัติดูแลแม่ ทำความดีต่อพ่อแม่ คือหนึ่งในสาเหตุที่อัลลอฮ์จะตอบรับดุอา เหมือนอย่างชายคนนี้อูเวส ดูแลแม่อย่างดีทำความดีต่อแม่นบีรับประกันว่าเมื่อใดก็ตามที่เขายกมือดุอาอัลลอฮ์จะตอบรับ จนกระทั่งอะไรครับท่านอุมัรตามหาผู้ชายคนนี้ เพื่อที่อะไรเพื่อที่จะได้รับความดีจากผู้ชายอีกคนหนึ่ง ถึงแม้ว่าตัวเองจะเป็นซอฮาบะห์ก็ตามแต่ในเมื่อมีโอกาส พบเจอกับคนดี พบเจอกับสิ่งที่ท่านนบีบอกว่าเมื่อใดก็ตามที่เจ้าพบเจอเขาจงขอให้เขาอภัยโทษให้กับเจ้า วันนี้พี่น้องครับเราเจอใครก็แล้วแต่ที่เป็นคนดี นะครับให้ช่วยขอดุอาให้ ขอให้อัลลอฮ์อภัยโทษให้ อย่าขอแต่ให้ฉันรวยอย่างเดียวอย่าขอแต่ให้ฉันได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอย่างเดียว นะครับทุกอย่างมันจะไม่เกิดขึ้นนอกจากว่าเราจะได้รับความเมตตานั้นความเมตตาก็มาจากการ ขออภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับฉะนั้นนี่ก็เป็นอีกเรื่องราวหนึ่งที่อยากจะบอกกับท่านที่มองบอกว่า ถึงแม้ว่าเรานั้นจะไม่มีคนรู้จักถึงแม้ว่าเรานั้นจะไม่เป็นที่ มีชื่อเสียงในสังคม นะครับที่เขาชื่นชมกันอยู่แต่ระหว่างเรากับอัลลอฮ์เนี่ยเหมือนอย่างผู้ชายคนนี้พี่น้องครับไม่มีใครรู้จัก อยากจะใช้ชีวิตธรรมดาแต่ระหว่างเขากับอัลลอฮ์ระหว่างเขากับบรรดาคนในชั้นฟ้าเขาเป็นที่รู้จัก และเป็นคนที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายกย่องเขาด้วย ฉะนั้นนะครับก็อยากจะให้ท่านพี่น้องทั้งหลายนั้นได้นำสิ่งเหล่านี้ไปเป็นแบบอย่างเอา